สวัสดีค่ะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ คันผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็เป็นศีลแรกนะคะมื้อนี้ ศีลแรก จะให้ พอสายยันนะคะ คือพอยันนี่แหละค่ะ เพิ่นมาจับให้นะคะ เพราะว่าศีลแรก อ่างวด ก้อนๆนะคะ ที่ออกเก้าหานะคะ พอยันเพิ่นก็มาจับได้ อ่าห้าหกหกนะคะ เฮาก็แจกแจงออกมาก็เป็นหกห้าหกหกนะคะ แต่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ สุดนั่นก็ออกเก้าหานะคะ พี่น้อง กะเฮากะหันหัวลงก็จะเป็นเก้านะคะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ งวดออกเก้าหา งวดวังหันจังพอยันบ่ได้มานะคะศีลแหลก ยากบุญยากงานอยู่นะคะ พอยันก็เลยบ่ได้มานะคะ กะงวดนี้เป็นงวดวันที่ สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะคะ ก็จะพามาตามแนวทางของปู่ขาวในงวดแรกนะคะศีลแรกค่ะ จะให้พอยันนะคะ จับปิงปองอีกนะคะ เพราะว่าเคยเข่า ซ้ำเข่าแล้วเนาะค่ะเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ งวดนั่นที่ออกเก้าหาพอยันเพิ่นกะ จับได้ ห้าหกหก ก็เลยมาตัดให้ก็เป็น หกห้า ก็เป็นเก้าห้าได้เนาะค่ะพี่น้อง หันหัวลง หกกับเก้าตัวเดียวกันก็เลยถือว่าเข่าเนาะค่ะ งวดนี้ก็มาขอจับอีกนะคะ เป็นศีลแรกนะคะ ขอให้ปู่ให้โชค ให้ชัย ให้เข่าตัวที่ใช่นะคะ ปู่งวดนี้ ขอให้ปู่ ให้สามตัวตรงๆนะคะก็มาไหว้ปู่ทุกศีลทุกศีลนะคะ เอาดอกไม้เอา อ่าน้ำแดงนะคะ น้ำแดงแล้วก็ดอกไม้พวงมาลัยมาถวายปู่คือเก่าค่ะ แต่แอดกับบ่หันใดเขาก็จะได้วังหันละค่ะ งวดวังหันให้พอสมปองมานะคะ เพิ่นก็จับได้หกเจ็ดนะคะ หก หกกับเก้ากับตัวเดียวกันคือเก่าค่ะ ก็เลยแอดก็เลยไปซื้อแอดก็เลยได้ อยู่ดอกค่ะห้าสิบบาทนะคะ ก็เลยได้ซื้อดอกไม้ธูปเทียน มาไหว้ปู่นะคะมื้อนี้ศีลแรกนะคะ ให้พอยันจับให้ค่ะ พอยันกำลังทำพิธีอยู่นะคะ พ่อสมปองเพิ่นจะมาจับให้ตาสินใหญ่นะคะ สินใหญ่เพิ่นจะมาจับให้ ส่วนพ่อสมปองมาจับกะเข้าแทบทุกงวดนะคะ แต่มันจะเป็นหกกับเก้า สินใหญ่งวดเก้าหาพ่อสมปองเพิ่นกะมาจับได้หกหานะคะกะหันหัวลงกะเป็นเก้าหานะคะ พี่น้องกะซ้ำถูกนะคะ พอยันงวดเก้าหาพอยันกับพ่อสมปองเพิ่นกะจับได้คือกันนะคะ คือหกหาก็เลยเป็นเก้าหานะคะ วันนี้ก็มาเบิ่งอีกมาลุ้นกันอีกนะคะ ว่าปู่ขาวเพิ่นสิให้ตัวใดนะคะ ขอให้ตัวที่ใช่ขอให้ เอฟ ซี ของทางช่องสงกรานต์พารวยได้นำปู่เด้อค่ะ ขอให้ผู้ใดชอบ ผู้ใด <coughs> มักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ เป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ พอเพิ่นทำพิธีก่อนค่ะ แล้วเพิ่นก็จะจกไข่หรือว่าจกปิงปองนะคะ เพราะว่าเพิ่นเคยได้ปิงปองนี่ล่ะค่ะ
เด้อปู่
เอาขึ้นมาทีละโตก็ได้อ่า งวดนี้จะจับทีละโตนะคะ สุงวดเพิ่นจะจับขึ้นมาเทียเดียวนะคะ วันนี้ขอปู่จับทีละโตขึ้นมานะคะ ได้ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง เก้านะคะ เก้า เขียนตัวใหญ่ๆไปให้ป้าเลยลูก แมนเขียนลงเก้าตัวใหญ่ๆเลย ตัวสองนะคะ ยกขึ้นหนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะ หนึ่ง เอาศูนย์พี่น้อง ศูนย์ค่ะ เอฟ ซี ศูนย์ นี่คือสามตัวนะคะ บาดนี้ขอสองตัวปูนะคะ ขอสองตัวนะคะ สี่ค่ะ สองตัวเขียนข้างใต้ก็ได้ เออเออเขียนหันก็ได้ลูก เออ สี่ โอ้ งามแต่พี่น้อง อันนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ หกกับเก้ากับตัวเดียวกันนี่คือเก้าหกเด้อ อิงหก
อืม
นะคะ สองตัวออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ สินแรกของปู่ขาวนะคะ ปู่ขาวให้โชคกะ มาแล้วนะคะ เขียนตัวลงไปอีกลูก เขียนแยกไป เอาเป็นสี่เก้านำอืม
นี่วะ
บอลูก เขียนที่ เออ เพราะว่ามันสิออกจาก สี่เก้านำเลย นั่นล่ะแยกให้เพิ่นเลยบาดนี้ สี่หกสี่เก้านะคะ มันตัวเดียวกันนะคะ คือจะงวดวังหันหกเจ็ดก็เป็นเก้าเจ็ดนะคะ พี่น้อง ตัวนี้ก็เขียนตัวนี้แยกแยะให้ป้านะลูก อ่าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ เออ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าศูนย์ บ่ตรงตัวตัวไตเลย เออ เก้าศูนย์ บานี้ป้าจะเฮ็ดเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันฉีดมานี่ เป็นหกหนึ่งก็ได้ อืม แยกให้เพิ่นเลยหกหนึ่ง อืม นั่นล่ะ หกหนึ่ง อันนี้ก็แยกมาเป็นหกศูนย์ นั่นล่ะ เอาแยกให้เพิ่นเลยงวดนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง งวดนี้ก็อามาจะสรุปแล้วนะคะ ปู่ขาวเพิ่นก็ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้แม่นๆเด้อปู่ขอให้ลูกหลานหรือ เอฟ ซี ได้โชคได้ชัยนำกันนะคะมื้อนี้ก็จะสรุปตัวเลขนะคะ ที่พอยันจับได้นะคะงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม หกเจ็ด ปู่ขาวให้โชค พอยันสินแรกนะคะ เก้าหนึ่งศูนย์ เฮาก็แยกแยะออกกัน หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง หกกับเก้าตัวเดียวกัน เฮาก็เลยแยกให้เป็นหกหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เก้าศูนย์นะคะ ก็ออกมาเป็นเก้ากับหกกับตัวเดียวกัน ก็เป็นหกศูนย์ อันนี้คือข้างล่างนะคะ หรือว่าสองตัวนะคะ สี่หก เฮากะหกกับเก้ากับตัวเดียวกัน กับสี่เก้านะคะ นี่ค่ะคือสินแรก ปู่ขาวให้โชคในงวดนี้นะคะ ขอให้โชคโชคมันหมานน้ำกันนะคะ ขอให้โชคโชคมันหมานอย่าลืมนะคะ เลขมักจะออกแบบกลับหัวกลับหางนะคะ ของปู่ขาวนะคะ ก็คือหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ของพอยันก็มักจะออกตัวทั้งหนานะคะ คือเก้าหนึ่ง ศูนย์ เฮากะจับเอานะคะ มักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ เป็นแค่แนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ ขอฝากในเด้อค่ะ คนละไลค์นะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสงกรานต์พารวยในเด้อค่ะ ขอให้โชคโชคหมานหมานนะคะ งวดนี้ก็เลยค่ะ สวัสดีค่ะ